พิพิธภัณฑ์วิดีโอเกมรับผิดชอบโดย China Audio Video and Digital Publishing Association ที่เซี่ยงไฮ้ มีพื้นที่ประมาณ สองพัน ตารางเมตร อยู่ในย่านซูหุยของเซี่ยงไฮ้ จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับเกมกว่า ห้าพัน เกม มีทั้งเกมคอนโซล เกมคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์เกม นิตยสาร และหนังสือเกม พิพิธภัณฑ์นี้มีส่วนจัดแสดง สี่ ส่วน ได้แก่ ยุคเริ่มต้นของเกมอิเล็กทรอนิกส์ การพัฒนาเกมคอนโซล การพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์ และพัฒนาการของวิดีโอเกมจีน
像是我一下子穿越回来那个童年，走进一个时光隧道那种感觉。
ผู้เข้าชมบอกว่าเหมือนได้ย้อนอดีตกลับไปในวัยเด็กผ่านอุโมงค์แห่งกาลเวลา หนึ่งในความพิเศษของพิพิธภัณฑ์นี้ คือการจัดแสดงเกมคอนโซล Magnavox Odyssey เครื่องแรกของโลก ที่วางจำหน่ายในสหรัฐเมื่อเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และวางจำหน่ายในต่างประเทศในปีถัดมา โดยเครื่องเล่นวิดีโอเกมรุ่นนี้มีสีขาว ดำ และน้ำตาล ใช้เชื่อมต่อกับเครื่องรับโทรทัศน์ มีอุปกรณ์ควบคุมการเล่น สอง ตัว
家用电脑游戏机。
ภัณฑารักษ์บอกว่า นี่เป็นเครื่องเล่นวิดีโอเกมในบ้านเครื่องแรกที่ผลิตเมื่อปี
玩家在玩的时候，需要把这些著名的幻灯片
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
放到家庭的电视机上，
ผู้เล่นต้องวางภาพซ้อนบนโทรทัศน์
然后将这台机器
จากนั้นจึงเชื่อมต่อเครื่องเล่นกับโทรทัศน์
连接到电视上进行游玩。
พิพิธภัณฑ์นี้ยังมีพื้นที่ interactive ยี่สิบ จุด ให้ผู้เล่นสัมผัสกับประสบการณ์การเล่นเกมคลาสสิกในอดีต ผู้จัดการพิพิธภัณฑ์บอกว่าพิพิธภัณฑ์นี้
通过实物还原出来，让大家看到游戏在发展过程中
รวบรวมเรื่องราวของเกมตั้งแต่ยุคอดีตถึงปัจจุบัน
和科技、和文化、和历史的。
เพื่อให้ผู้เข้าชมเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างเกม เทคโนโลยี วัฒนธรรม และการพัฒนาอุตสาหกรรมเกมในยุคต่างๆ ขณะเดียวกันก็ทำให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการพัฒนาเกมด้วย